สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ มีการรายงานข่าวจากเดนิส มัสตูรอฟรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ของรัสเซียซึ่งออกมาเปิดเผยเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่ามีการพิจารณาถ่ายโอนทรัพย์สินของโตโยต้าไปยังรัฐวิสาหกิจนามินะครับก่อนหน้านี้สถาบันวิจัยและพัฒนายานยนต์และเครื่องยนต์กลางแห่งรัสเซียหรือที่เรียกกันสั้นๆว่านามินะครับได้เข้าครอบครองโรงงานประกอบรถยนต์ของเรโนและนิสสันซึ่งปิดกิจการในรัสเซียไปแล้วเช่นเดียวกัน โฆษกของโตโยต้าแถลงว่าทางบริษัทนั้นกำลังพิจารณาว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไปกับโรงงานที่เซนต์ปีเตอร์เบิร์กหลังจากที่ได้ระงับกระบวนการผลิตตั้งแต่เดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเขาบอกว่าอยู่ระหว่างการพิจารณาหลายทางเลือกและยังไม่ได้มีการตัดสินใจอะไรในตอนนี้ โตโยต้าประกาศปิดโรงงานผลิตรถยนต์รัสเซียเมื่อเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยอ้างผลกระทบจากสงครามในยูเครนที่ทำให้บริษัทประสบปัญหาในการจัดหาวัสดุและก็ชิ้นส่วนสำคัญต่างๆนะครับในการที่จะนำมาซึ่งการผลิตรถยนต์ทางการรัสเซียออกมาเปิดเผยนะครับว่ารถยนต์โตโยต้าในนครเซนต์ปีเตอร์เบิร์กนั้นเนี่ยครับอาจจะถูกโอนมาเป็นทรัพย์สินของทางด้านรัฐวิสาหกิจโดยเฉพาะโรงงานผลิตเนี่ยที่มีขนาดใหญ่หลังจากที่ค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นนั้นได้ถอนตัวออกจากตลาดรัสเซียไปตั้งแต่เดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับก่อนหน้านี้อย่างที่บอกนะครับว่าสถาบันวิจัยและพัฒนายานยนต์และ เครื่องยนต์กลางแห่งรัสเซียหรือว่า Central Automobile and Engine Research and Development Institute ตัวย่อก็คือนามินั้นเนี่ยครับได้เข้าครอบครองโรงงานประกอบรถยนต์ของเรโนและก็นิสสันไปก่อนหน้านี้แล้วและขณะนี้ก็กำลังพิจารณานะครับในการที่จะเข้าครอบครองโรงงานผลิตรถยนต์ของโตโยต้าด้วยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจน่าติดตามนะครับที่ช่อง THA Internews นั้น นำมาฝากคุณผู้ชมกัน ซึ่งหลังจากที่เกิดสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนปรากฏว่าบรรดาชาติตะวันตกนั้นได้มีการถอนตัวการทำธุรกิจต่างๆออกจากรัสเซียอย่างต่อเนื่องแต่ว่าธุรกิจเหล่านั้นส่วนใหญ่ก็ จะถูกขายให้กับบรรดามหาเศรษฐีชาวรัสเซียเพื่อที่จะดำเนินกิจการต่อแต่อาจจะมีการเปลี่ยนชื่อ ในขณะที่บางส่วนนั้นก็จะถูกทางด้าน ภาครัฐนั้นเนี่ยเข้าดำเนินการในการถือหุ้นแล้วก็เปิดให้บริการต่อในนามของชื่อใหม่หรือว่าการบริการใหม่ๆส่วนของโตโยต้าก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่สถาบันวิจัยและพัฒนายานยนต์และเครื่องยนต์กลางแห่งรัสเซียนั้นจะเข้าไปดำเนินการในการถือหุ้นแล้วก็ พิจารณานะครับในการนำมาสู่การผลิตอาจจะไม่ได้ใช้ยี่ห้อโตโยต้าต่อไปในอนาคตสำหรับโรงงานผลิตในรัสเซีย นี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่ช่อง THA Internews นั้นก็ติดนำมาฝากคุณผู้ชมนั้นเพื่อให้คุณผู้ชมได้ทราบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศ หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้นะครับก็ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ